ที่เห็นทั้งหมดนี้กินได้เลยในงบแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า กล้าพูดเลยว่านี่คือบุฟเฟ่ที่คุ้มที่สุดในหาดใหญ่ จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากจอมโหดเดลิเวอรี่ เป็นร้านดังจากกรุงเทพที่ในภาคใต้เนี่ยมีหาดใหญ่ที่เดียว ร้านเนี้ยขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของซี่โครงย่างและทะเลถัง แต่จริงๆแล้วเขามีอีกหลายเมนูมากๆ ที่พูดเลยว่าโคตรคุ้ม เอาจริงๆ แค่กินซี่โครงก็คุ้มมากแล้ว ซี่โครงชิ้นใหญ่ๆ ที่มีให้เลือกถึง ห้า ซอสทำมาดีแบบเปื่อยนุ่มเนื้อร่อนจากกระดูกแล้วมีกระดูกอ่อนให้เคี้ยวกรุบๆด้วย ในงบนี้ยังได้กินทะเลถังแบบจัดเต็ม เลือกซอสได้ ห้า รสชาติเหมือนกัน แต่ที่เป็นแนะนำเลยก็คือบาร์บีคิวอร่อยมาก กินกับซีฟู้ดก็คือสะใจ แล้วมาร้านนี้ก็ห้ามพลาดเมนู signature เบอร์เกอร์หมูจอมโหดแป้งนุ่มหอมเนย สเต็กไก่ฉ่ำๆกินกับมันบดนัวๆก็ดี แต่ถ้าใครเป็นสายอาหารไทยคือต้องถูกใจสิ่งนี้ ต้มยำน้ำใสต้มยำน้ำข้นต้มเล้งเสิร์ฟมาแบบร้อนๆเลย และเมนูใหม่เลยคือหอยทอดกรอบๆร้อนๆทำสดแบบจานต่อจาน กุ้งอบวุ้นเส้นหอมๆกระเพาะปลาร้อนๆ แล้วถ้าเพิ่มอีกแค่ สามสิบเก้า ก็จะได้กินของกินจริงของกินเล่น ที่มีเยอะมากถึงขนาดที่ถ้าให้พูดวันนี้คงใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ใน สามสิบเก้า นอกจากของกินเล่นแล้วก็ยังได้ขนมเครื่องดื่มไอศครีมด้วย เกินคุ้ม ร้านเปิด สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม พิกัด สามสิบ เมตรก่อนถึงต่อหวดเลย